สวัสดีครับ ผมชื่อทิวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์หุ้น Amazon แบบเจาะลึกให้ทุกคนฟังกันนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่เรากดสั่งซื้อของจาก Amazon แล้วมีกล่องสีน้ำตาลมาส่งถึงหน้าบ้าน เรากำลังซื้อหุ้นของบริษัทที่ทำธุรกิจอะไรอยู่กันแน่ เป็นแค่ร้านค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในมากกว่าที่เราเห็น วันนี้เราจะมาทำในสิ่งที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำกันนะครับ คือเราจะไม่ดูแค่ข่าวหรือบทสรุป แต่เราจะเจาะลึกลงไปในเอกสารสำคัญที่เรียกว่า Form 10K เอกสาร 10K นี้ก็เหมือนกับคู่มือฉบับเจ้าของที่บริษัทเขียนขึ้นเพื่อบอกนักลงทุนทุกซอกทุกมุมของธุรกิจตัวเอง มันคือแผนที่ขุมทรัพย์ที่จะบอกเราว่าบริษัทหาเงินมาจากไหนกำลังจะไปทางไหน และกลัวอะไรมากที่สุดสำหรับนักลงทุนไทย การมองออกไปนอกประเทศเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ตลาดหุ้นสหรัฐเปิดโอกาสให้เราได้เป็นเจ้าของบริษัทที่เป็นผู้นำด้านนวัตกรรม และกำหนดทิศทางของโลกอย่าง Amazon ตลาดหุ้นสหรัฐเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีสภาพคล่องสูงที่สุดในโลก ซึ่งสะท้อนเศรษฐกิจโลกไม่ใช่แค่เศรษฐกิจในประเทศเท่านั้น แน่นอนว่าการลงทุนในต่างประเทศยังต้องพิจารณาปัจจัยมหภาคอย่างนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดและความผันผวนของค่าเงิน แต่หัวใจสำคัญที่สุดของการลงทุน คือการเข้าใจตัวธุรกิจของบริษัทที่เราจะไปเป็นเจ้าของให้ถ่องแท้เสียก่อน และวันนี้เราจะมาแกะรอยหุ้น Amazon จากเอกสาร 10K ไปพร้อมๆกันครับ เมื่อเราพูดถึง Amazon คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงภาพการซื้อของออนไลน์ แต่ในเอกสาร 10K บริษัทได้แบ่งตัวเองออกเป็น 3 ธุรกิจหลักที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ส่วนแรกคือธุรกิจที่เราคุ้นเคยกันที่สุดนั่นคือส่วนอเมริกาเหนือและระหว่างประเทศ ธุรกิจส่วนนี้คือหน้าตาของ Amazon ที่เรารู้จักประกอบไปด้วยยอดขายสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านเว็บไซต์ และร้านค้าที่มีอยู่จริงอย่าง Whole Foods รวมถึงการเป็นสมาชิกอย่าง Amazon Prime และบริการโฆษณาในหน้าเว็บเหล่านั้น ถ้าจะให้เปรียบเทียบธุรกิจส่วนนี้ก็เปรียบเสมือนห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีทั้งของที่ Amazon ขายเอง และมีพื้นที่ที่ให้ร้านค้าอื่นเข้ามาเช่าขาย หรือที่เรียกว่า Third Party Seller โดย Amazon จะเก็บค่าบริการและค่าธรรมเนียมต่างๆ ซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจที่สร้างรายได้อย่างมหาศาล ธุรกิจต่อไปคือขุมพลังที่ซ่อนอยู่ ธุรกิจส่วนนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปเห็น แต่กลับเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนบริษัทนั่นคือ Amazon Web Service หรือ AWS AWS คือธุรกิจให้บริการ Cloud Computing ระดับโลก พวกเขากำลังขายบริการพื้นฐานทางเทคโนโลยี เช่น พลังการประมวลผล พื้นที่จัดเก็บข้อมูล และฐานข้อมูล ให้กับลูกค้าหลากหลาย ตั้งแต่สตาร์ทอัพเล็กๆ ไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่ และหน่วยงานรัฐ ถ้าธุรกิจค้าปลีกคือหน้าร้าน AWS ก็คือเจ้าของที่ดินในโลกดิจิทัลครับ บริษัทอย่าง Netflix Airbnb หรือแม้แต่ธนาคารต่างๆ ก็มาเช่าที่ดิน หรือพลังประมวลผลของ AWS เพื่อทำธุรกิจของตัวเอง นี่คือธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานของอินเทอร์เน็ตยุคใหม่ โครงสร้างธุรกิจนี้เผยให้เห็นถึง กลยุทธ์อันชาญฉลาด การที่ Amazon ต้องสร้างธุรกิจค้าปลีกออนไลน์ขนาดมหึมา ทำให้พวกเขาต้องพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์และโลจิสติกส์ที่ดีที่สุดในโลกขึ้นมาเพื่อรองรับตัวเอง แต่แทนที่จะมองว่าโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เป็นเพียงต้นทุน พวกเขากลับเปลี่ยนมันให้เป็นสินค้าและบริการใหม่ นั่นคือ AWS ซึ่งสะท้อน DNA ของ Amazon ในการเปลี่ยนต้นทุนการดำเนินงานภายในให้กลายเป็นธุรกิจใหม่ที่เติบโตสูง เมื่อเราเข้าใจโครงสร้างธุรกิจทั้ง 3 ส่วนแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเงินมาจากไหนกันแน่ ส่วนไหนคือเครื่องจักรที่ทำเงินอย่างแท้จริงของ Amazon คำตอบทั้งหมดอยู่ในตารางสรุปผลประกอบการตามส่วนธุรกิจในเอกสาร 10-K ครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจศัพท์ง่ายๆ 2 คำกันก่อน Net Sale หรือยอดขาย คือจำนวนเงินทั้งหมดที่บริษัทได้รับจากการขายสินค้าและบริการเหมือนรายรับรวมของเรา Operating Income กำไรจากการดำเนินงาน คือกำไรที่แท้จริงหลังจากหักต้นทุนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนั้นๆออก เช่น ค่าสินค้า ค่าพนักงาน ค่าการตลาด ทีนี้เรามาดูตัวเลขจริงๆ จากรายงานประจำปี 2024 กันครับ ธุรกิจค้าปลีกในอเมริกาเหนือทำเงินได้มหาศาลถึง 387,000 ล้านดอลลาร์ แต่พอมาดูที่กำไรจากการดำเนินงาน เหลืออยู่แค่ประมาณ 25,000 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นอัตรากำไรเพียง 6.4% เท่านั้น ทีนี้ลองมาดูที่ AWS ยอดขายแค่ 107,000 ล้านดอลลาร์ น้อยกว่าธุรกิจค้าปลีกเกือบ 4 เท่า แต่กลับสร้างกำไรสูงถึง 40,000 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นอัตรากำไรสูงถึง 37% ข้อมูลนี้บอกเราอย่างชัดเจนว่า Amazon ไม่ใช่แค่บริษัทค้าปลีกที่มีธุรกิจเสริมด้านเทคโนโลยี แต่แท้จริงแล้วพวกเขาคือบริษัทเทคโนโลยีคลาวด์ที่ทำกำไรมหาศาล ซึ่งใช้ธุรกิจค้าปลีกที่มีกำไรน้อย เป็นเครื่องมือในการสร้างการเติบโต และระบบนิเวศที่แข็งแกร่ง ธุรกิจค้าปลีกสร้างกระแสเงินสดมหาศาล เป็นสนามทดลองของเทคโนโลยีใหม่ๆ และสร้างรากฐานลูกค้าขนาดใหญ่ เพื่อต่อยอดไปสู่บริการกำไรสูง อย่างโฆษณาและพรามดังนั้นสำหรับนักลงทุนแล้ว การเติบโตและสถานะการแข่งขันของ AWS มีความสำคัญต่อกำไรสุทธิของบริษัทมากกว่ายอดขายในธุรกิจค้าปลีกอย่างมหาศาล ภัยคุกคามต่อส่วนแบ่งการตลาดของ AWS จากคู่แข่งอย่าง Microsoft หรือ Google จึงเป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลกว่ายอดขาย e-commerce ที่เติบโตช้าในไตรมาสใดไตรมาสหนึ่ง เอกสาร 10K ไม่ได้บอกแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ยังบอกใบ้ถึงอนาคตที่บริษัทกำลังจะเดิมพันด้วย ซึ่งสำหรับ Amazon มี 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่น่าจับตาครับ พื้นที่บนเว็บไซต์ amazon.com คือทำเลทองสำหรับการโฆษณา ลองนึกภาพว่า amazon.com คือสยามพารากอน การโฆษณาบนหน้าแรกก็เหมือนการได้ป้ายบิลบอร์ดที่ใหญ่ที่สุดในใจกลางห้างที่มีคนเดินผ่านหลายล้านคนทุกวัน ในปี 2024 ธุรกิจโฆษณาของ Amazon สร้างรายได้สูงถึง 56,200 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจาก 46,900 ล้านดอลลาร์ในปี 2023 นี่คือธุรกิจที่กำไรสูงมากเพราะมีต้นทุนต่ำ และเป็นเครื่องจักรเติบโตตัวใหม่ที่สำคัญอย่างยิ่ง สมรภูมิปัญญาประดิษฐ์ Amazon กำลังลงทุนอย่างหนักใน AI และ Machine Learning โดยใช้กลยุทธ์ 2 ทาง ทางแรกคือใช้ AI เพื่อทำให้บ้านของตัวเองเก่งขึ้น เช่น การพัฒนาระบบคลังสินค้า และการจัดส่งให้ฉลาดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น และในขณะเดียวกันก็เอาเทคโนโลยี AI นี้ไปขายให้คนอื่นใช้ผ่านบริการของ AWS นี่คือการยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัว คือลดต้นทุนของตัวเอง และสร้างรายได้ใหม่ไปพร้อมกัน ภารกิจสู่อวกาศ Project Kuiper นี่คือ Moonshot หรือการเดิมพันครั้งใหญ่ในระยะยาวของ Amazon นะครับ Project Kuiper คือโครงสร้างพัฒนาดาวเทียม เพื่อให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ครอบคลุมทั่วโลก ซึ่งเป็นการแข่งขันโดยตรงกับ Starlink ของ SpaceX ในเอกสาร 10K ระบุว่าค่าใช้จ่ายในการพัฒนานี้ยังถูกบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน ซึ่งหมายความว่ามันกำลังฉุดกำไรในระยะสั้น เพื่อแลกกับโอกาสในการเติบโตมหาศาลในอนาคต หากทำสำเร็จมันจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานขนาดมหึมาเหมือนกับที่ AWS เป็นอยู่ในปัจจุบัน กลยุทธ์การเติบโตในอนาคตของ Amazon สะท้อนรูปแบบที่ชัดเจน คือการใช้แพลตฟอร์มที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว เพื่อสร้างบริการใหม่ที่กำไรสูง และนำกระแสเงินสดมหาศาลจากทั้ง AWS และโฆษณาไปลงทุนในโครงการระยะยาวที่มีความเสี่ยงสูง แต่ก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงเช่นกัน แน่นอนว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และในเอกสาร 10K ส่วน Risk Factor ก็ได้บอกเราอย่างละเอียดว่า Amazon กลัวอะไรมากที่สุด ซึ่งเราสรุปออกเป็น 3 กลุ่มหลักได้ดังนี้ครับ ศึกรอบด้าน Amazon ไม่ได้แข่งแค่ Central Online หรือ Shopee นะครับ ในโลกของคลาวด์เขาต้องสู้กับยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft และ Google ในโลกโฆษณาก็ต้องเจอกับ Google และ Facebook ในส่วนธุรกิจค้าปลีกก็ยังมี Walmart ที่ไล่ตามมาติดๆ การแข่งขันที่รุนแรงในสมรภูมิที่ดุเดือด คือความเสี่ยงอันดับต้นๆ หน่วยงานกำกับดูแลความเสี่ยงนี้เหมือนกับการเป็นนักเรียนที่ตัวใหญ่และเก่งที่สุดในห้อง ซึ่งมักจะถูกคุณครูจับตามองเป็นพิเศษว่ากำลังเอาเปรียบเพื่อนๆอยู่หรือเปล่า Amazon กำลังเผชิญการตรวจสอบด้านการผูกขาดตลาด กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และเรื่องภาษีในหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งอาจนำไปสู่กฎเกณฑ์ใหม่ๆ ที่จำกัดการเติบโตของบริษัทได้ ความท้าทายในการดำเนินงาน การมีคลังสินค้า และรถขนส่งทั่วโลกก็เหมือนดาบสองคมครับ มันทำให้ส่งของได้เร็ว แต่ก็มีความเสี่ยงมหาศาลจากปัญหาน้ำมันแพง การประท้วงของพนักงาน ความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ หรือแม้แต่ปัญหาชิปขาดแคลน จนไม่สามารถขยายเซิร์ฟเวอร์ของ AWS ได้ทัน ความซับซ้อนในการบริหารการดำเนินงานขนาดมหึมานี้ คือความเสี่ยงที่สำคัญอย่างยิ่ง จุดที่น่าสนใจคือความเสี่ยงเหล่านี้เชื่อมโยงกัน จุดแข็งที่สุดของ Amazon คือขนาดที่ใหญ่และครบวงจร แต่ก็เป็นจุดอ่อนที่สุดเช่นกัน ปัญหาด้านกฎระเบียบเรื่องแรงงานอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานในคลังสินค้า ซึ่งจะกระทบต่อความเชื่อมั่นของลูกค้าและยอดขายในที่สุด สรุปประเด็นสำคัญสำหรับนักลงทุน การเจาะลึกเอกสาร 10K ในวันนี้ เราได้ข้อสรุปที่สำคัญเกี่ยวกับหุ้น Amazon ดังนี้ครับ Amazon คือกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีที่ไม่ใช่แค่ร้านค้าปลีก หน้าตาที่คนเห็นคือ e-commerce แต่หัวใจทางการเงินคือ AWS AWS คือเครื่องจักรทำกำไร อัตรากำไรที่สูงของ AWS เป็นแหล่งเงินทุนที่หล่อเลี้ยงนวัตกรรมและการขยายตัวของทั้งอาณาจักร อนาคตอยู่ที่บริการและ Moonshot ธุรกิจโฆษณา AI และ Project Kuiper คือเดิมพันที่จะขับเคลื่อนการเติบโตในทศวรรษหน้า ความเสี่ยงที่มีอยู่จริงและเชื่อมโยงกัน การแข่งขัน กฎระเบียบ และความซับซ้อนในการดำเนินงาน คือความท้าทายหลักที่ต้องจับตา สำหรับมุมมองการลงทุนฝั่งกระทิง จะมองเห็นบริษัทที่มีคูเมืองทางธุรกิจที่แข็งแกร่งมาก เป็นผู้นำด้านนวัตกรรม และมีเครื่องจักรทำกำไรอย่าง AWS คอยสนับสนุนการเติบโตในอนาคต ในทางกลับกันฝั่งหมีจะชี้ไปทางความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่อาจเข้ามาสกัดการเติบโต การแข่งขันที่รุนแรงจากยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีด้วยกันเอง และขนาดที่ใหญ่โตเกินไป จนอาจจะขยับตัวได้ช้าลง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์หุ้น Amazon แบบเจาะลึก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน หรือเพื่อนๆอยากจะเสนออะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ